ถ้าเราบวชได้สองชั้นนี่จ้ะ อย่างน้อยก็จะมีอานิสงส์ ให้เราบวชสักห้าร้อยครั้งยังไม่เท่ากับบวชสองชั้นครั้ง บุญมันมากเพราะนั้นเมื่อเรามาบวชทั้งที เราทิ้งทางโลกมา ธุรกิจการงานบ้านช่องอะไรทุกอย่างมาเพื่อการบวชนี้ ต้องใช้ทุกอนุวินาทีให้เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์แห่งการประพฤติพรหมจรรย์แม้เป็นเพียงช่วงสั้นก็ตาม อันนี้นะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญบวชแก้บนไม่มี นี่นะจ๊ะ บวชได้บวชวันไหนก็ได้สามร้อยหกสิบห้าวัน บางคนเข้าใจผิดนี่นะจ๊ะ เข้าใจผิด ว่าโอ้ถ้าบวช กลางพรรษาแล้วจะบ้า เออ บอกโอ้บวชกลางพรรษานี่มัน ผิดธรรมเนียมเขาว่ากันเลย จริงๆธรรมเนียมมันผิด เอามาตั้งแต่ต้น จ้ะ ไม่บ้าหรอกนอกจากมีเชื้อบ้ามาก่อน ที่มันยังไม่สำแดงออกนี่นะแล้วพอดีได้ช่องอย่างสำแดงออกฉะนั้น จะบวชแล้วไม่บวชมันก็บ้าเออ แต่บวชนี้ได้บุญ เปลี่ยนจากบ้ามาเป็นบุญ มีแต่ได้บุญทั้งตัวเองบุญของถึงบิดามารดาถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปตัดรอนวิบากกับวิบากมาของเรานะ หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี นี่นะจ๊ะ